สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ การเขียนโปรแกรมภาษา PHP ในรูปแบบ OOP นะครับ คำว่า OOP นั้นย่อมาจากอะไรล่ะครับ OOP นั้นย่อมาจาก Object ครับ Oriented Programming ครับ ความหมายของมันก็คือเป็นรูปแบบนะครับ หรือวิธีที่ใช้ในการเขียนโปรแกรม หรือออกแบบชุดคำสั่ง ในมุมมองของวัตถุนะครับ เชิงวัตถุ เป็นเรื่องที่ว่าด้วยเกี่ยวกับ Object นะครับ ในโลกของความเป็นจริงของเรานั้น ถ้าหากแล้วเรามองสิ่งรอบๆตัว เช่นโต๊ะหรือเก้าอี้นะครับ มันก็คือวัตถุที่สามารถจับต้องได้นะครับ แต่ในทาง programming นั้น มุมมองของการเขียนโปรแกรมในเชิง OOP นะครับ ก็คือ ความหมายจริงๆของมันก็คือเป็นหน่วยหนึ่งของ Object นะครับ ที่มีการทำงานเฉพาะเจาะจง หรือพูดง่ายๆก็คือ มันเป็นกลุ่มของชุดคำสั่งที่เราเขียนขึ้นมานะครับ มีหน้าที่เพื่อทำบางสิ่งบางอย่าง แต่มีการแยกหมวดหมู่ด้วยคลาสนะครับ แต่ในคลาสนั้นก็จะมีความเกี่ยวโยงกับ Object นะครับสองอันนี้คลาสและ Object จะมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันนะครับ มันจะมีความสัมพันธ์ยังไงนั้น ต้องติดตามในวิดีโอถัดไปนะครับ ในส่วนนี้เราได้เข้าใจความหมายของความหมายของการเขียนโปรแกรมในเชิง OOP นะครับ ก็คือ มันเป็นหน่วยหนึ่งของ Object ที่ทำงานเฉพาะเจาะจงนะครับ หรือที่เรียกง่ายๆว่าชุดคำสั่ง กลุ่มของชุดคำสั่งนั่นเองครับ ก็จบลงไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ